อืมอืม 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 อืม อืม อืมอืม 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 อืม อืมอืมเยอะจุด อืมมีบ่ จุ ตึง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  ตึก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  ตึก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  ตึกตึกตึกอ๋อจริงด้วยผมลืมพูดไป คลิปนี้ไม่ใช่คลิปเล่นเกมนะครับ แต่ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปเล่นเกมนะครับ แต่อย่างก่อนอื่นก็ต้อง ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะคะ หรือว่าจะกดไลค์อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้ากดติดตามนี่จะดีมากเลย โอเคสำหรับวันนี้ แต่สำหรับคลิปนี้จะไม่ใช่คลิปเล่นเกมนะครับแต่เป็นคลิปสำรวจบ้าน น้อง น้องข้างๆร้านผมครับ ผมเป็นร้านขายกับข้าวแล้วเขาก็เป็นร้าน ขายหลักร้านสเต็กนะครับ นี่คือบ้านเขาที่กำลังสร้าง ขึ้นมาใกล้ๆร้านเขาจะได้มาอยู่ตรงใกล้ๆร้านได้เลยตอนเช้าเขาก็จะได้มาได้เลย นี่ครับบ้านเขาเอง นี่ครับ ส่วนนี้คือเป็นห้องน้ำของบ้านน้องเขาครับ น้องที่อยู่ใกล้ๆร้านผมนะครับ น้องเขาเป็นร้านสเต็กนะ ผมเป็นร้านขายกับข้าว เราสนิทกัน แล้วนี่คือบ้านเขาที่กำลังสร้างอยู่ใกล้ๆร้านเขาเลยนะครับร้านใกล้ร้านกับผมร้านของน้องเขาร้านของผมด้วยนะ ว่าไปดูส่วนอื่นกันส่วนนี้คือห้องน้ำครับห้องน้ำ นี่คือปลั๊กนะครับปลั๊ก อืม นี่คือหน้าต่างหน้าต่าง หน้าต่างเดี๋ยวผมพาดู อืม นี่ก็คือห้องนะห้อง นี่คือห้องน้ำครับห้องน้ำห้องน้ำนี้มืดเลย ห้องน้ำนี้มืดตึ๊ดตื้อเลยนะครับเนี่ย ออกไปดูข้างนอกต่อ ฝั่งนี้ก็คือห้องเหมือนกันครับ นี่อันนี้ห้องน้ำมีชักโครกแล้ว นี่ห้องน้ำมีชักโครกแล้วนะ อุ๊ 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 อุ๊